อ่าเดี๋ยวเรานั่งพี่ช้างไปกันบ้างนะครับ แล้วแข่งกันแล้วครับผม เอ้ช้างอะช้างกระดันนะอีโน่กระดัน ไปสูสีกันเลยนะเย้สวัสดีเพื่อนๆนะวันนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวนะครับก็ขอสี่เก้าไอ้สี่เก้าหรือสี่หนึ่งไม่รู้นะ อ่าอยู่ที่ แถวหาดสูงนะครับแถว ตำบลทะลอนะครับ ตำบลไฟขวางแถวๆนี้นะครับแถวหลังบ้านผมเลย นะก็ห้าสิบกว่าไร่นะมาสองคันนะมาช้างคันนึงแล้วก็เพ่งนะ พอรู้ ก็ราคาข้าวนะครับมาอยู่ประมาณเจ็ดพันกว่าๆนะทุกคนตอนนี้ ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะแต่พวกปุ๋ยพวกยานี่ขึ้นดีจังเลยนะแต่ราคาข้าวต่ำนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ โน่นช้างไปเทมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเข้าหน้า เกี่ยวกอขอแล้วนะก็เริ่มเริ่มเกี่ยวกันหลายเจ้าแล้วครับตอนนี้ ก็เหลืองตามกันมานะ ไปแล้วไปวิ่งนู้นแล้ว ไปแต่เราไปดูพี่ช้างกันบ้างนะครับไม่ได้เห็นนานเลยนะครับ ส่วนมากถ้างานออกคันเดียวนี่จะออกแล้วน้องเพลงนะครับช้างไม่ค่อยได้ออก แต่ถ้ามาก่อนนี่ออกแทบทุกวันอะ ห้าสิบไร่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะว่ากว้างสักแค่ไหนนะครับ เรามาดูข้าวกันก่อน เอ้ยเป็นไง แต่มันน่าจะออกจังร้อนอะ รีบหมดนะครับ เม็ดเต่งมีไม่กี่เม็ดเอง ที่เหลือเม็ดรีบนะ แต่ข้าวนี่เสมอกันเป๊ะเลยนะ โหดเป๊ะ ห้าสิบกว่าไร่จะไร่ได้ละเกียร์นี่โหหลายแสนเลยนะ แต่ว่าต้องหักทุนหักอะไรไปอีกเยอะแยะนะครับ เหลือตกถึงท้องก็ไม่เท่าไหร่เองนะ ป่ะเดี๋ยวรอดูน้องเพลงกันรอขึ้นไปดูว่าความกว้างของนาที่เราจะเกี่ยวนะกว้างขนาดไหนครับเราไปถามชื่อข้าวมาแล้วนะกขสี่หนึ่งนะทุกคน รอรอก่อนรอก่อน จะได้นะ นะพื้นที่เนี่ยสุดต้นไม้เนี่ยนะ โอ้หมดเหลืองเนี่ยหมดที่ว่าแค่ลอยวนไว้ตรงนู้นอะ ลอยคนานะคันที่สองนะ แล้วก็ถึงรถหกล้อ แล้วก็นู่นต้นยูคา แล้วก็ไปถึงนู่นนู่นขอบบ่ออะไรเงี้ยนะ ห้าสิบไร่นะ อยู่ยาวกันทั้งวันนะที่นี่ นี่ดู รอยเดียวเนี่ย เต็มอุ้มอ่ะ ได้หลายถังแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายล่างให้ดูนะเดินถ่าย หนูมันเยอะเนี่ยหนูนาเนี่ยหนูพุกอะเยอะนะเดี๋ยวผมต้องถ่ายคลิปแล้วก็เว้นระยะหยุดถ่ายแล้วก็ไปตีหนูนะ โอ้ยหนูเยอะเมื่อกี้ลงไปตีกำลังถ่ายอยู่ตีไม่ทันนะ มันเข้ารูก่อนนะ ส่วนพี่ช้างไปนู่นแล้ว ค่อยๆนะพอเราอัดมาเต็มปีเลยนะ อัดมาเต็มที่เลยนะมันวิ่งไกลนะ ก็ไปขายหกล้อนึงแล้วนะแล้วก็ โหลกรถกระบะคันนึงเต็มๆเลยนะ วันนี้ย่าสั่งลุยก็มาถ่ายคลิปด้วยกันนะทุกคน ก็ยังยืมกันสั่นมันใช้อยู่เลยนะเมื่อกี้ อันนี้มันจับไม่ถนัดนะขึ้นมาเกี่ยข้าวเลยต้องใช้มือเปล่านะมันจะสั่นๆนิดๆนะทุกคน การปล่อยข้าวนี่ผิดกันเลยนะ อันนี้จะไหลโอ้โหไหลเป็นบ้าเป็นบอเลย ถ้าหกล้อก็จะเทง่ายหน่อยนะทุกคนเพราะมันยาวนะมันจะอยู่อยู่ไกลกันได้หน่อย นะครับส่วนเห็นไหมการออกอีนู่นท่อมันจะเล็กกว่าดูมันออกเป็นเส้นๆนะ ส่วนเนี้ยมันจะออกแบบเป็นกระพวกกระพวกแบบใหญ่ๆเลยอะ โนนยาสั่งเลย ไอ้นู่นมันนั่งเกษตรนะมันได้ร่มไงอันนี้อยู่นี่โอ้โหหัวแทบผุนะเลยต้องมาแอบตรงที่คนขับนะ อ่ะไปกันเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะครับ ยังไม่หมดเลยยังไม่ได้ครึ่งเลยนะ มาลงสิบโมงนะครับ สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงแล้ววันนี้นะลงตั้งแต่ก่อนก่อนเที่ยงอ่ะตอนนี้เพิ่งเที่ยงนะครับได้ไป อ่าประมาณแปดแปดอุ้มเก้าอุ้มได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรานั่งพี่ช้างไปกันบ้างนะครับ ถ้าจะอยู่บนพี่ช้างจะมีที่นั่งที่ยืนเยอะหน่อยนะ ข้าวโคตรดีนะบอกให้อะไหลอย่างดีอะ ครับย่าสั่งลุยร้องขับร้องเพลงนะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ได้ไปสามเที่ยวหกล้อแล้ว ดูข้าวไหลเลย แค่สองรอบพี่นี่เองนะ เนี่ยสองรอบเนี่ย สองรอบเอง ได้ไปขนาดนี้แล้ว อ่าอากาศก็ครึมๆแล้ว วันนี้เขาว่าฝนเข้านะทุกคนเราก็ยังไม่รู้ว่า จะตกเวลาไหนนะครับ อัดปากไปแล้ว มันดันไวเกินนะตอนเข้าหัวงานนะต้องค่อยๆเสียบเข้าไป อย่างนี้เวลาเข้ามันซับแล้วมันม้วนมันอัดเข้ามาเต็มที่ แล้วมันดันแต่พานหลุดดันแต่พานแบบถอยอย่างเงี้ย ก็เลยต้องสับหัวใหม่พอสับสับหัวโจกใหม่ปุ๊บก็เหมือนเดิมนะ เพลงนี่จะไม่มีการอัดปากนะไม่เคยอัดปากเลยตั้งแต่ซื้อมานะ เพราะว่าเขาทำมานี่คือกำลังจากเครื่องเลยไง มันไม่มีตัวคลายปากนะมีแต่สับเก่าสับเข้าอย่างเดียว นะครับแต่ก็ไม่เคยอัดเหมือนกันนะไม่เคยอัดสักที แหม่เห็นเห็นเดินไม่ทันแม่งดันใหญ่เลย จะหมดแล้วนะครับเหลือสองไส้นี่แล้วก็วิ่งนู้นวิ่งเดียวสุดท้ายแล้วนะครับห้าสิบไร่ ไปเลยหมดนี่แล้วขึ้นเลย มาแล้วมาแล้วแข่งกันแล้วครับผม เฮ้ยช้างอะช้างกระดันนะอีโน่กระดัน ไปสูสีกันเลยนะ อันนี้ไม่ได้แข่งนะทุกคนอันนี้ มันเจอจังหวะกันพอดีไงจังหวะคนละไส้กันพอดีนะก็เลย ถ่ายก็เลยนะ ทำท่าคล้ายๆเหมือนจะแข่งกันนะ จ้าขึ้นเลย มาทุกคนก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะห้าสิบไร่นะลง ลงเกี่ยวก็ประมาณสิบโมงกว่าๆนะตอนนี้ สามโมงครึ่งนะครับ ก็ ถือว่าพอใช้ได้นะ เดี๋ยวรอเทเลอร์นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปวันนี้นะครับผมก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูด้วยนะทุกคน เหนื่อยแลกขับหนูเมื่อกี้แต่ก็ตีไม่โดนนะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ